สาธุจ้าขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
เออคาดว่าทั้งแดนเซอร์ทั้งนางเอกทั้งนางร้ายคอนวอยวันนี้จะไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับกำลังจะมาต่อบุญกับทางวัดนี่แหละ
วันนี้อยู่ที่กุดจับอุดรธานีค่ะสวัสดีปีใหม่สู่สุคนนะคะเด้ อ ทั้งพี่น้องแฟนเพจ
ตอนนี้สองสาวสวยนี่มาแล้ว
Facebook นะคะแล้วก็ YouTube
กำลังจะไปชวนคนอื่นมาด้วยบุญที่เราอ้างอิงอ้างอิงได้เลยเอาขึ้นด้านนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ไม่ต้องไปขึ้นทางทิศตะวันออกเพราะว่าตอนนี้
โอ๊ย พี่น้องกุดจับปูสาเต็มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
จองสถานที่กันเต็มหมดเลย
เต็มเอียดแล้วค่ะตอนนี้
นะครับขึ้นด้านนี้เลยนะครับแล้วก็เวียนตามเข็มนาฬิกาเลยเอาความสะดวกเนาะเออที่จริงต้องขึ้นด้านโน้นแต่ตอนนี้เต็ม
แต่ก็ด้านหลังก็มีที่ว่างอยู่นะคะ ตอนนี้มาทำบุญ
สถานที่ด้านหน้าเวทีตอนนี้จองกันหมดแล้วนะครับขึ้นด้านนี้สะดวกที่สุด
เนี่ยปูเพิ่นว่าจองมาแล้วนะเวทีว่าซั่น
กรรมการไม่ต้องไปปิดกั้นเลยเปิดให้เพิ่นขึ้นไปเลยพอทั้งพุ่นมันเต็มเลยนะพ่อยางโบไรว่าสั้น
วันนี้ขอบคุณกับข้าวแล้วก็ที่พักจากพี่เจนะคะ
เออเพิ่นมาจองสาบเต็มแล้ว ยางให้เพิ่นเปิดขึ้นนี่เลย
ผู้จัดการของน้องแบงค์
เอาตอนนี้ขึ้นไปก็เลี้ยวซ้ายเลยคุณพ่อจ๋าเลี้ยวซ้ายวนเลยให้ครบสามรอบแล้วก็ขึ้นหน้าโบสถ์ได้
ทำบุญค่ะพี่น้อง
นะครับเอาปัจจัยไปปักที่ต้นโพได้เลยนะครับสาธุสาธุ อ่าตอนนี้ เศรษฐีใหม่มาแล้วอ่ะอยู่ตอนนี้เลยคุณกุสุมาแสงโกศลเอามาเป็นเจ้าภาพ
ว่าแมนกุสุมาบุตรพรหม
โอ้แสงโกมลเนาะโอ้ตาตรงทำกันยังไงบ่เหรอ คุณกุสุมาแสงโกมล มาเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอีกหนึ่งร้อยบาทร้อยที่พนมมือกำลังจะถือต่อจากนี้เป็นโฉนดพระราชทานนะ
เป็นงานราชพิธีจากนี้ไปขอให้เป็นกุศลมงคลดีกับท่านอย่าทำต่อคนอย่าจนกับใครขึ้นชื่อคำว่าไร้สัมปัญญาจะได้พบสิ่งที่บรรจบคือโชคลาภร่ำรวยช่วยให้คุณกุสุมาแสงโกมลให้เป็นกุศลมหาศาลบันดาลโชครวยตั้งแต่วันนี้ก็รวยตลอดปีตลอดไปสาธุสาธุจ้า
ฮะ
อันบ้านอีกคือที่หมอลำเนาะเลยเนาะเอาได้ลูกนะ
เอาคือบ่บอก
เสาเล้าบันเทิงศิลป์ตอนนี้กำลังจะมาขอพรบารมีด้วยกัน
คือบ่รับประดันบ่ หนาวคือบ่รับเหรอเนาะ
ขอพรจากพระศิวลีขอพรเมตตามหานิยมตรงนี้เอาได้เลยลูกอ่ะเขียนชื่อนะ คุณละมุนลีกุลมาใส่ตู้เลยครับ
เดี๋ยวเขาเนี่ยทำบุญก่อนนะคะพี่น้องเด้
คุณละมุนนะครับคุณละมุนลีกุลพร้อมครอบครัว
อย่างมาหอดประกอบเป็นหมอลำหลดเนาะหนาคือหมอลำ <laughs> อ่ะขออนุญาตทำบุญก่อนนะคะ
ตั้งใจทำบุญตอนนี้หนึ่งร้อยบาท บุญที่ประกาศขอให้ครอบครัวลีกุล